ทุ่งนาหลังบ้าน เพิ่นตกกล้ามื้อวานมื้อก่อนนี่พี่น้อง ตกกล้ามื้อวานมื้อก่อนนี่บ่ได้ย่างออกมาเบิ่ง แดดฮ้อนหลายก็เลยบ่ออกมา สวัสดีตอนเช้าค่ะ เฮงๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ ทุกๆ ท่านนะคะ บรรยากาศดีดียามมื้อเช้า สวยมาก ท้องฟ้าสวยมาก ทุ่งนาหลังบ้าน ท้องฟ้าสวยมากเลย เมื่อวานนี่ฝน ลมแฮงๆ เนาะ ว่ามันฝนสิตกก็บ่ตก เนี่ย ท้องฟ้าสวยมาก บรรยากาศดีมาก เช้าๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติที่สวยงาม เฮงๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ นะคะ